เห็นไหมล่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาบางแสน
อุ้ย ค่ะ
คุณผู้ชมก็คือยืนรอดูเราถ่ายรูปนานแล้ว
ใช่ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดวอนภา feel สวยๆ คลื่นลมแบบว่าเสียงชัดๆ แบบนี้นะคุณผู้ชมเราอยู่กันที่
ถูกต้อง
Highway Cafe นั่นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนแบบอเมริกันคาเฟ่
ใช่แล้ว ใช่ ซึ่งที่นี่เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยละกัน ถ้าเกิดใครกำลังตามหาคาเฟ่อยากทานเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็อยากหามุมถ่ายรูปเก๋ๆที่สามารถถ่ายได้ทั่วทั้งร้านเนี่ย
ใช่
ต้องมาที่นี่ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาแต่งนะคะแบบอเมริกันเรโทรแบบ feel ยุค
เออ
เก้าสิบ ยุคเหมือนแบบสมัยก่อน
วาย ทู เคอย่างเงี้ยเหรอ
วาย ทูเค ไม่ใช่แค่ร้านสวย แต่ว่าอาหารอร่อยด้วย
อืม
ส่วนมากเขาก็จะขายพวกเบอร์เกอร์มิลเชคเออเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกันว่าเมนูเด็ดๆของเขามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
อ่า โอเค ไปโลด อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมนูแบบวัยรุ่นเมกานะแต่ว่าคนเสิร์ฟใช่ไหม
ถูกต้องเธอเป็น เธอเป็นวัยรุ่นอเมริกา ฉันก็เป็นวัยรุ่นอเมริกาที่รับจ็อบอีกทีหนึ่ง
เออ เอ้ย เอาล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านไฮเวย์แล้วค่ะ อยู่แถวๆหาดวอนภาต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก
อืม
เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในคาเฟ่ที่อเมริกาเลย
ถูกต้องและเรียกว่าเป็นแบบคาเฟ่สไตล์ วาย ทู เค ที่เขาฮิตกันเอา
เออ
วาย ทู เค อ่ะคุณผู้ชม
มาทำคอนเทนต์ได้เพราะว่าเราสองคนถ่ายรูปกันไปแบบฉ่ำๆแล้วนะคะ
ใช
มาดูที่เมนูอาหารกันบ้างดีกว่า
่
เขาบอกว่าแต่ละเมนูนี่คือเหมือนหลุดมาจากอเมริกาของจริง
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเมนูอาหารกันบ้างนะคะ
อืม
หน้าตาดูดีมาก แล้วก็ดูเป็นแบบว่าสามารถกินได้เร็วๆนะ
มาก
เมนูของอ้อนค่ะ ชื่อว่าเมนู Love Beef นั่นเองนะคะ เขาใช้เบอร์เกอร์เนื้อพรีเมียมเลย
อืม
หอมมากที่บอกว่าหอมเนี่ยหอมอะไร ซอสเห็ดทรัฟเฟิลจ้ะและที่สำคัญเมนูนี้นะคะ
อู้
เขามีตัวเบคอนเสิร์ฟมากับไข่ด้วยในตัวเบอร์เกอร์
มา
มาเริ่มที่เบเบเก้เบเก้บูเก้เบอร์เกอร์กันก่อนดีกว่า
เบอร์เกอร์ ซึ่งความพิเศษของที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือแป้งเขาเป็นแป้ง
ค่ะ
homemade นะคะ คือแบบว่าทำเองเลย
อ๋อทำเอง เอามาชิมกันดีกว่า
มาชิมของเธอก่อนดีกว่า อืม อืม อืม
ดีมาก ขอชมก่อนเลยอันดับแรกขนมปังเชื่อแล้วว่า homemade จริง เพราะว่า
อืม
มันหอมมากแล้วเขาเหมือนโรยงามาด้วยนะคะ
อืม
ทีนี้คำแรกที่กัดไปมันได้ความแบบไข่แดงแบบเยิ้มออกมา
อ่า
แล้วก็บวกกับซอสเห็ดทรัฟเฟิลที่มันหอมมากๆ แล้วก็เนื้อเขา
อืม
grill มาได้ดีมากๆจริง
ทางด้านของไข่จะเป็นหมูนะคะ
เออของ
แล้วก็มีเบคอนนี่เห็นปะเห็นซอสศรีราชา มีแตงกวาดองเหมือนกันมา อืม อืม ขนมปังอร่อยมากคุณผู้ชมขนมปังคือมีความแบบเหนียวนุ่ม
อืม
แล้วก็มีความหอม
ค่ะ
ซึ่งคือเขา grill แบบตัวหมูมาแบบมีความกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย
เออ
เจอกับซอสแบบที่มันมีความเผ็ดเผ็ดมีชีสมันๆอย่างเงี้ย เข้ากันมาก
ไปต่อกันที่ใครอยากกินอะไร ใครกิน fish pop
กินปลาดีกว่า
ซอส อุ๊ย กรอบๆเลยนะ เมื่อกี้เคี้ยวไปแล้วเสียงแบบกรึบ
ปลากับน้ำจิ้มนี้คือถูกต้องเกิดมาคู่กันสุดๆ
อืมมากันที่ onion ring
อร่อยดีค่ะ onion ring
onion ring นะคะหอมทอด
บูลี่นะ
ต้องบอกว่าความพิเศษของ onion ring ที่นี่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสศรีราชา
อ่าฮะ
mayo หอมมาหอมซอสมากเลยอะ
อือหื
อืม
อ <laughs>
ซอสนี้ถ้าใครนึกไม่ออกว่ารสชาติมันเหมือนซอส Thousand Island ที่ราดบนพิซซ่านะคะ
อ่าโอเค
มันจะมีความหวานหวานนิดนึงหวานหวานเปรี้ยวๆแล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงของซอสพริกศรีราชา
อืม อืม
ดี
ไข่ว่าตรงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าเกิดแวะมาที่บางแสนก็อยากให้แวะดูนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดี และที่สำคัญเราลองทานแล้วรับรองว่าร้านนี้
ใช่ อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับร้าน Highway Cafe นะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางแสนล่างค่ะ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ เวลา เก้าโมงตรงจนถึง สองทุ่มตรงเลย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สี่ สาม หก สี่ สาม ค่ะ สามารถจอดรถได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ด้านหลังร้านเลย
ค่ะ